เหตุเกิดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยนะฮะไปป่วนงานศพไปยกกระถางธูปต่างๆเนี่ยไปปาทิ้งไปขว้างทิ้งนะครับและก็บุกเข้าไปพยายามที่จะไปเปิดโลงศพ
อื้อฮือ
บรรดาญาติญาติของผู้วายชนเขาก็ไม่ยอมสิครับนะฮะและก็นำมาสู่ภาพนี้คือภาพรุมประชาทัณฑ์คนเมาคนนี้
มัดเอามัดเอาจับไว้
เขาเรียกเมาแล้วก็ไปป่วนฮะ
เออ
นะไปป่วนบรรดาญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่ไหวใช่แบบเนี้ยก็พยายามจะจับนะฮะประชามพยายามจะจับแต่ว่าคนป่วนคนเมาเนี่ย
อืม
ขัดขืนฮะก็มีตุ๊บมีตับกันบ้าง เหตุเกิดตอนประมาณสักก่อนเที่ยงของเมื่อวานนี้เป็นคลิปเหตุการณ์นายอภิสิทธิ์ทีนาอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งก็เมาเนี่ยเมาเข้าไปป่วนในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเขากำลังจัดงานศพอยู่นี่นะครับญาติญาติของผู้ตายเขาก็ไม่พอใจฮะและก็รุมจับนะรุมจับคือจับตอนแรกเนี่ยนะฮะผู้ก่อเหตุก็ขัดขืนก็เลยมีการทุบมีการตับกันบ้างนะเหตุเกิดในหมู่บ้านห้วยทรายตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ไปป่วนเสร็จปั๊บถูกจับเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ถูกมัดมือมัดขาเนี่ยนะและก็แจ้งกู้ภัยเนี่ยเนี่ยมาเอาตัวส่งโรงพยาบาลสอบถามลูกสาวของผู้เสียชีวิตนี่นะครับบอกว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละมีอาชีพขับรถโดยสารก่อนเกิดเหตุก็มาป่วนในงานแล้วครั้งหนึ่งญาติญาติก็ได้กันตัวออกไป ต่อมาในวันที่สองที่เขาจัดงานศพเนี่ยในบ้านหลังนี้นี่แหละครับนายอภิสิทธิ์ก็มาอีกมาในสภาพที่เมาเหมือนเคยว่าอย่างนั้นนี่เข้าไปปัดดอกไม้ที่วางไว้ที่โลงศพและก็เอาเนี่ยกระทูบกระถางธูปนี่ปาจนกระทั่งเนี่ยกระเด็นตกแตกเลย
อื้อฮือ
แล้วก็พยายามเดินเข้าไปจะเปิดโลงศพว่าอย่างนั้นญาติญาติก็บอกว่าไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวเลย
โอ้โฮ
ที่ที่เขามาเนี่ยคือเขาใช้เท้า
ห้ามอยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผลนะก็เลยเกิดคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นเดี๋ยวฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตหน่อยนะครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ที่เขามาเนี่ยคือเขาใช้เท้าเตะหรือยังไง
ใช้เท้าใช้อะไรแล้วก็เอาถาดมาฟาดหน้าน้องชายหนูทำร้ายร่างกายน้องชาย
เอาเอาอะไรฟาดนะพี่
เอาถาดพาข้าวค่ะ
อ๋อฟาด
ฟาดหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
ถาดพาข้าวที่พ่อกินนะคะแล้วก็จะมางัดเอาโลงออก
มา ซึ่งจริงๆแล้วเรามีเชิญเขามาในงานศพไหม
ไม่ได้เชิญค่ะ
ไม่ได้เชิญเลยใช่ไหมอ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่เคืองไหม
เครื่องค่ะ
นะ
เพราะว่ามันเป็นงานศพงานเศร้าค่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้อยู่แล้วแม่ครัวที่ทำกับข้าวเขาก็หวาดกลัวไม่กล้าอยู่ไม่กล้าทำอะไร
แล้วจนเมื่อคืนรอบหนึ่งแล้วจนเช้านี้ก็มาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ มาอีกเอาเอารถโดยสารแม่เข้ามาค่ะมาจอดเต็มหน้าบ้านเลย
ไม่ใช่มาครั้งเดียวนะ
แล้วจนเมื่อคืนรอบหนึ่งแล้ว
อื้อฮือ
มาหลายครั้ง
จนเช้านี้ก็มาอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็อาชีพก็ขับรถโดยสาร
สารแม่
นี่มาป่วนในงานว่าอย่างนั้นมาแต่ละครั้งก็เมาทุกครั้ง นะ ชาวบ้านนี่บอกว่าโอ้โหนะ
อืม
น่าจะเปิดฝาโลงแล้วก็ยัดลงไปด้วยนะ จะได้จบๆไปเนี่ยชาวบ้านเขาโมโหเขาพูดแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
เออ
ต้องเมาขนาดเบอร์ไหนนี่นะ ถึงขั้นไปแบบงัดโลงศพ แล้วไปทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย
สงสัยจะหาที่อยู่
โอ้
อืม
ย ถ้าส่างแล้วน่าจะรู้ตัวแล้วมั้งคะเนี่ย ป่านนี้นะคะว่าทำอะไรลงไปนะ